สวัสดีครับพวกเรายามเย็นยามว่างครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเช้าสดใสไอ้เหี้ยโอก็ตื่นสายเหมือนเดิมแต่นัด8
สวัสดีครับ
โมงไอ้เหี้ยนี่รอบ9 โมงแล้วนะครับ
ไม่สดใสเลย
วันนี้ เราจะมา มึงเคยกินมาม่าเผ็ดกันปะ
ยัง
มาม่าใส่พริกผง
ไหนไหนอันนี้อ่ะ
เออนี่แหละอันนี้แหละ
อันนี้ยังเลย
เคยกินยัง
อัน ยัง
มันคือมาม่าอะไร
มึงเคยกินยัง
ไม่เคย
เคยกินยัง เนี่ยกูเคยกินแล้วมาม่าเผ็ดแต่ไม่ใช่อันนี้อันนี้คือมาม่าเผ็ดที่สุดในโลก
นะ
กูสั่งมา
โลกไหน
นี่ดู นี่ครับ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก กูแล้วกูก็ลองแล้วว่ามันเผ็ดจริง
โอ้จริงอ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็รู้
แดกไม่ได้
แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยแดกเผ็ดอยู่แล้ว กูไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่แต่
ถือว่าเมื่อคืน
ไม่กินเผ็ดปะ
ก็ได้นะ
ถือว่าเมื่อคืนถามชิบหายเลยแมนมึงกินเผ็ดเปล่ามึงกินเผ็ดเปล่า
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมากินมาม่าเผ็ดกันแล้วก็จะมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะกินเร็วกินช้าแค่ไหนแล้วก็จะมีอาการซึดซัดยังไงกันบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวขอเอาไป
จัดไป
อันนี้ไม่ใช่กินนี่ไร้น้ำเลยเหรอไม่ต้องมีน้ำกินเลย
ลวกก่อน ฮะ อ่ะใช่
โอ้โหได้หมดอย่างเงี้ย
ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
ตายตาย
ได้ได้ได้ไม่ต้องมีน้ำมีน้ำ
ไม่ได้เดี๋ยวกูวิ่งออกหมดเลยอีกออกมาบ้านเลยกูเหี้ยเอาอยู่อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจออีกทีตอนลวกเสร็จเนาะนี่มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก
มา
วางวางวาง
เราจะแข่งกันกินนะครับ
วาง
ใครที่กินหมด2 คนแรก
เอาแล้วเหรอ เอามาดิ
เอาแล้ว
เอา
เออเอาเลยนี่ใครที่กินหมดก่อน2คนแรกจะได้เลือกกินน้ำนะครับ
เอา
แต่จะไม่ได้กินง่ายๆนะคือให้ยืนหันหลังแล้วให้ชี้ซ้ายชี้ขวาแล้วเดี๋ยวให้คนใดคนหนึ่งมายืนอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนนั้นได้น้ำมึงก็เซอร์ไปแต่ถ้ามึงได้นมก็อาจจะเผ็ดแป๊บเดียวประมาณนั้นนะโอเค
หนึ่งสองสามเริ่ม
เดี๋ยวดิเว้นเดี๋ยว มึงรีบเหรอ มึงรีบเหรอ เผ็ดไหมกูถามก่อน เผ็ดไหม เอากล้องมาถ่ายหน้ามัน เผ็ดไหม ไม่เผ็ด
เผ็ดเลยเฮีย
ไม่เผ็ด หน้าไม่เห็นแดงเลยสัตว์
เผ็ด โอ้โหเหงื่อแตกนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินไอ้เหี้ยเอา
ยังไม่ได้กินเลย แม่ไปดูดิแม่ไปดูดิ
อะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรมึง
อุ้ย
อุ้ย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 
อ้วกตาม
กูรู้สึกว่าเนี่ยรู้แล้วล่ะคนแพ้คือใครเนี่ยกูรู้แล้ว
ไอ้แมนมันแกล้งมา
มาเลยเห็นคนอื่นกินไม่เหมือนมึง เอายัง
5 4 3 2
หนึ่ง
เต้นเที่ยวเหนียวนุ่มที่หายอ่ะ เกลียดที่จะแดกอ่ะ เออ เออเหรอ
จะบอกว่าคำเดียวไว้แบบ
เออไอเหลืองไอหยกเผ็ดไม่เท่าไหร่นะแต่เส้นแม่งเหนียว เฮ้ยเททิ้งวะเนี่ย
เรียบร้อยครับผม
อ้าวที่ผ่านแล้วเลย
ต้องกินได้แล้ว
อ้าว
ไม่
กินให้หมดกินให้หมด
ไม่มีในกติกาแค่นี้จบเลย
ร้อนอยู่นะมะ
ไป ไอโอหนึ่งอ่ะมึงเลือกเอามึงจะให้ใครอ่ะกูให้นายเลย
โอ้โหกูว่าแล้ว
ห้ามขี้โกงมีกล้องมีหลักฐานอยู่ตรงนี้อ่ะยืนนี่ นี่นะกูจะให้มึงเลือกนะซ้ายขวา
โอ้ย
กินหมดคนแรกใช่ปะ
โอ้โหเลย
เอานะ
เดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรจะมีเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะชี้ซ้ายขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
ไม่ใช่
มา
มาแม่
กูเลยเร็ว ซ้ายซ้าย
เป็นที่จำรักน้องเสมอ
เฮ้ย เอามึงเอาไปทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยไวตามิลอยู่ไหนวะ ไอโอ้กูหน่อย
เฮียแม่งเผ็ดจริง
เอามาปิดคลิปมึงไปเหี้ยอะไรร้องไห้อ่ะ ไม่ได้โควิด ห้ามกินด้วยกัน
สำลักเลยเมื่อกี้
มาปิดคลิป
โอ้ยเหี้ยเผ็ดจริง
เฮ้ยเหี้ยนี่น้ำลายไหลเลยสัตว์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปของพวกเรานะครับฝากกดไลค์
Subscribe
กดกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับเวลา
ขาดไม่ได้คือกดแชร์ครับ
โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเผ็ด
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ